เขาอยากเป็นอิสระนะครับเราต้องปล่อยเขาไปใช่ไหมครับมันมีจิตวิทยาครอบงำจิตใจ ให้เขามีแค่คุณ สิ่งนี้คนมันจะไม่อยากไปจากคุณถ้าคุณมีสิ่งนี้คนมันจะไม่อยากอยู่คนเดียวนะครับขอเวลาส่วนตัวยังไม่อยากมีแฟนนะครับหรือว่าอยากอยู่เป็นอิสระยังไม่อยากมีใครยังไม่อยากทำให้ใครเจ็บคุณมันเอ่อดอกฟ้าฉันมันหมาวัดต่างๆมันคือการปฏิเสธทางอ้อมคนปฏิเสธคุณทางอ้อมเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณการที่คนไม่เห็นคุณค่าของคุณมันเกิดจากการที่คุณไม่ present คุณค่าให้เขาเห็นครับหน้าที่ของคุณคือคุณมีหน้าที่ยั่วให้อีกฝ่ายอยาก เมื่ออีกฝ่ายเกิดความอยากก็ต้องการคุณสนองความอยากครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ